ตอนนี้กำลังเฮียนเนาะบรรยากาศในห้องเฮียนกับสิบประมาณนี้มันจะคล้องยูทูบสิประมาณนี้เนาะบรรยากาศยามเหี้ยนบรรยากาศยามเได้อย่างสิประมาณนี้นะนนเน <c oughs> ะานนะ จวติกันนะผ่านว่านางแทบแทบนะมีกรติกะติกด้วยยูทูบเบอรเนาะคนติดตามที่พนะนั่นนเป็นเทพสีเป็นกัผ่านที่ตามเนอบรรยากาศบ้านเราพ้นกระตกแน่มันตกแน่เหี้ยนให้ใช้เสบียนี่ก็เป็นสมเามาซุปใส่เสียงนังไซื้อกท่านะ สีประมาณนี้เนาะบรรยากาศเนาะฝนตกะเ่นน้อยหน,นึ่เป็นผาตุสัมันนีมันตีมันเดี๋ยวออกไปแก้คำถามนอนยี่ดอกนี่เป็นคู่อาจารย์ฝาอาจารย์สมชายเป็นแบบเนี่ยครับเนาะอาจารย์สมชายสวนยติธรรมโอเนาะคนไลค์เป็นเอฟซีกับฝากดไลค์กด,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 ด็ใส่เลยบรรยากาศยามแดดเนาะ นี่เป็นโซนอวุนตีนอะกจากคลองยูทูปโซนอินมาจากแข้งหัวพันโซนกิติศักดิ์เนา,ากนะกับสีอบคอจบาเพียงสมีเนาะคนใดเห็นก็ฝากคนได้ก็แสแฉคนอันหนึ่งนะไรเนาะเพื่อเป็นกำลังใ,ใจให้นโนอวุนตีเนาะสองยู u ูปวุ่นตีซี้าละเนาะฝากคนได้ก็แสแฉเนาะ